รวม ห้า ทัศนคติอันตราย คิดแบบนี้ตอนอยู่หลังพวงมาลัย อาจตุยไม่รู้ตัวนะ หนึ่ง กฎมีไว้แหก ไม่สวมหมวก ย้อนศร หลบด่าน วันนี้รอด วันหน้าอาจไม่ สอง เร่งรีบ ใจร้อน ขอแค่เร็ว แค่ไว ขอให้ได้แซง ไม่สนใจใครทั้งสิ้น รีบแล้วอาจเจ็บตัว แถมเสียเวลาอีกต่างหาก สาม ดวงดี กระดูกเหล็ก หนังเหนียว มีของดีติดตัว เห็นบาดเจ็บมาหลายรายแล้วนะ สี่ ข้าคือฮีโร่ มั่นใจเกินเหตุ โชว์ขับเสี่ยงๆ บอกเลย หนังหุ้มเหล็กทั้งนั้น ห้า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา ประมาท ไม่ระวัง ระวัง ความคิดแบบนี้ที่ทำให้ชีวิตต้องเสี่ยงอันตราย อุบัติเหตุทางถนนน่ะ ป้องกันได้ ตั้งสติก่อนสตาร์ท ปีใหม่นี้ใช้รถใช้ถนนไม่ประมาท เคารพกฎจราจร ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ